การ์ตูน Lovely Sakura ตอนกับดักรักนายแวมไพร์สุดซ่า อี พี ที่สาม
หยุดเดี๋ยวนี้นะคุณเอเดรียนรีบถอยออกมาจากตัวลูกสาวผม
อ้าวคุณวาทินก็เราตกลงกันแล้วไงนี่คุณเกิดเปลี่ยนใจกระทันหันหรือยังไง
ใช่ผมทนไม่ได้หรอกผมจะไม่ยอมให้ใครมาทำอะไรลูกสาวผมทั้งนั้น
เดี๋ยวนะคะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะคุณพ่อ แล้วคนคนนี้เป็นใคร
ฉันน่ะเหรอก็เป็นเจ้าหนี้ของพ่อเธอนะสิแล้วพ่อของเธอก็ยกเธอให้กับฉันแล้วไปกับฉันซะดีๆดีกว่า
ถ้าคุณจะเอาตัวเทียนหอมไปคุณจะต้องข้ามศพผมไปก่อน
คุณวาทินคุณจะเอาอย่างนี้จริงๆใช่ไหมได้
คุณพ่อ
พ่อเธอน่ะยังไม่ถึงกับตายหรอกน่าทีนี้ก็หมดเสี้ยนน้ำน่ารำคาญใจสักทีต้องให้ใช้เวทมนต์ถึงจะยอมนิ่งได้สินะฤทธิ์เยอะจริงๆเอาละแม่สาวน้อยเลือดของเธอน่ะเป็นเลือดที่พิเศษถ้ากินเข้าไปต้องได้เป็นแวมไพร์ที่ยิ่งใหญ่แน่ๆขอเลือดของเธอให้กับฉันเถอะคงจะคาดหวังสินะว่าจะทำได้อย่างที่คิดน่ะเอเดรียนเนนี่แกคามินแกมายุ่งอะไรด้วยข้าต้องยุ่งสิเพราะผู้หญิงคนนี้ข้าเล็งเอาไว้และข้าก็เจอมาก่อนแกอย่างนั้นเองหรอกเหรอแต่อย่าลืมสิว่าผู้หญิงคนนี้คือลูกสาวของคนที่เป็นหนี้ข้า
นี่มันอะไรกันน่ะ คุณพ่อไปเป็นหนี้คนแปลกๆพวกนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
อย่างนี้นี่เองถ้าให้ข้าเดาเพราะว่าเขาไม่มีเงินใช้หนี้แกก็เลยจะมาเอาตัวลูกสาวเขาไปใช่ไหมล่ะเอเดรียนเยี่ยมไปเลยยังฉลาดและยังเข้าใจอะไรได้ง่ายๆเสมอเลยนะคามิน งั้นแกก็คงจะต้องผิดหวังแล้วล่ะเอเดรียนเพราะว่าข้าจะเป็นคนใช้หนี้สินทุกอย่างให้กับเขาเองแต่ว่าแกจะไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับผู้หญิงคนนี้อีก
คุณคามิน นี่คุณตั้งใจจะช่วยฉันจริงๆงั้นเหรอ
ช่วยอย่างนั้นเหรอฉันเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่านี่เรียกว่าการช่วยหรือเปล่า ฉันจะบอกเธอให้ชัดๆวันนี้เลยนะว่าพวกเราน่ะคือแวมไพร์ และที่พวกเรามาจ้องแย่งตัวเธอกันน่ะก็เพราะว่าเธอมีเลือดพิเศษที่พวกเราต้องการ
เอ๊ะ แวมไพร์ ผีดูดเลือดน่ะเหรอคะ
จริงๆเลยนะพวกมนุษย์นี่เสียมารยาทชะมัดพวกข้าเป็นสิ่งมีชีวิตชั้นสูงที่มีชีวิตอยู่ได้อย่างเป็นอมตะไม่เหมือนมนุษย์อย่างพวกเจ้าหรอก
ขอโทษค่ะ
จากวันนี้ไปเธอจะต้องไปอยู่ที่คฤหาสน์ของฉันเทียนหอม
เอ๊ะ อะไรนะคะ
เอาล่ะเย็นนี้ฉันจะไปตกลงกับพ่อของเธอให้รู้เรื่องเรื่องที่จะพาเธอไปอยู่ที่คฤหาสน์ด้วยกันน่ะ ทำไมถึงทำหน้าหงอยแบบนั้นเลือดของเธอน่ะไม่เหมือนคนอื่นเธออยู่กับฉันก็ดีแล้วหรือว่าเธอจะอยู่ข้างนอกให้พวกแวมไพร์ตัวอื่นมันกินเลือดจนหมดตัวล่ะ
หนูกลับมาแล้วค่ะพ่อ
คุณวาทินตกลงว่าผมจะจัดการหนี้สินทุกอย่างให้กับคุณแต่ผมคงต้องขอให้เทียนหอมไปอยู่ที่คฤหาสน์ของผม
คุณเองก็เป็นแวมไพร์คนหนึ่งเหมือนกันสินะครับ
คุณคงรู้เรื่องพวกนี้มาก่อนอยู่แล้วสินะคุณวาทิน ผมไม่รู้นะว่าคุณไปเป็นหนี้เจ้าเอเดรียนได้ยังไงแต่เขากับผมเป็นญาติกันดังนั้นผมจะจัดการให้เอง มาเถอะตอนนี้คนของผมคงมารอแล้วล่ะ
คุณต้องดูแลลูกผมให้ดีๆนะ
คุณพ่อก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ
อย่ากังวลไปเลยคุณวาทินถูกแวมไพร์ดูดเลือดนะไม่ถึงกับตายหรอก จริงอยู่ที่ผมจะต้องกินเลือดเทียนหอมแต่ถ้าปล่อยให้เทียนหอมอยู่ข้างนอกแบบนี้จะเป็นอันตรายยิ่งกว่าเพราะมีแวมไพร์หลายคนที่จ้องอยากจะกินเลือดเธออยู่เหมือนกัน ไปกันเถอะพายัพ
ขอรับนายท่าน
นายท่านกลับมาถึงเหนื่อยๆก็ไปพักผ่อนก่อนเถอะเจ้าค่ะเดี๋ยวเรื่องคุณผู้หญิงคนนี้ข้าจะจัดการดูแลให้เอง ข้าขอฝากเทียนหอมด้วยแล้วกันม่านแก้ว เชิญทางนี้ค่ะนี่คือห้องพักของคุณนะคะ
โห แค่ห้องนอนห้องนี้ห้องเดียวก็ใหญ่กว่าบ้านของฉันแล้วนะคะเนี่ย
คฤหาสน์หลังนี้น่ะเป็นมรดกตกทอดที่นายท่านคามินได้รับมาจากรุ่นคุณพ่อคุณแม่น่ะค่ะ
ถึงจะรู้ก็เถอะว่าคุณคามินไม่ใช่แวมไพร์ที่จิตใจโหดร้ายเหมือนแวมไพร์ตนอื่น แต่พอห่างบ้านมาแบบนี้ก็อดใจหายไม่ได้เลยแฮะ
เทียนหอมเป็นอะไรไปทำไมเธอถึงไม่ทานอาหารล่ะ ถ้าหากอาหารไม่ถูกปากเดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนให้ก็ได้นะคะ
ไม่ใช่หรอกค่ะคุณม่านแก้ว พอดีฉันรู้สึกแปลกที่นิดหน่อย อาหารที่นี่อร่อยมากๆค่ะ
เทียนหอม ตอนนี้เธอพร้อมที่จะให้ฉันกินเลือดเธอได้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวนะ นี่เธอร้องไห้ทำไม หรือว่าเธอกลัวฉันงั้นเหรอ
จริงๆแล้วก็กลัวนิดหน่อยค่ะ แล้วก็คิดถึงคุณพ่อด้วย
เฮ้ย ให้ตายสิ ถ้าเธอยังไม่พร้อมน่ะ ฉันก็ไม่ว่าหรอก ฉันคงกินเลือดเธอไม่ลงแน่ ถ้าเธอยังทำหน้าแบบนี้อยู่
ขอบคุณค่ะคุณคามิน คุณใจดีกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลย
ปกตินะม่านแก้วก็จะหาเลือดมาจากคนที่เต็มใจจะขายให้กับแวมไพร์มาให้กับฉันอยู่แล้วล่ะ
เป็นอย่างนี้นี่เอง
แต่ถึงอย่างนั้นเลือดสดๆก็ยังเป็นสิ่งที่ฉันต้องการนะ อย่างเวลาที่ฉันบาดเจ็บนะ ฉันให้เวลาเธอก็แล้วกัน ถ้าพร้อมก็บอก
ฉันขอเวลาทำความเคยชินอีกสักหน่อยเท่านั้นละค่ะ จริงสิคุณคามิน ฝันดีนะคะ
เออ เออ อืม ฝันดีนะ นี่ข้าต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ ทำไมข้าถึงรู้สึกแย่ เวลาเห็นผู้หญิงคนนี้ร้องไห้นะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณคามิน
อรุณสวัสดิ์ มา ไปโรงเรียนกันได้แล้ว
เรื่องนั้นฉันขอไปต่างหากคนเดียวดีกว่าค่ะ
อ้าว ทำไมกัน
คือฉันอยากใช้ชีวิตที่โรงเรียนอย่างสงบ ไม่อยากโดน เอฟ ซี ของคุณถล่มค่ะ มีเวรทำความสะอาด คุณคามินยืนรอนานแน่เลย
อะไรของยายนั่นเนี่ย นัดให้มาเจอกันหลังโรงเรียน นี่ทำไมยังไม่มาอีก นี่ฉันก็อุตส่าห์ตามใจแล้วนะ ไม่อยากกลับพร้อมกันหน้าโรงเรียน ก็อุตส่าห์มารอหลังโรงเรียนแล้ว ยุ่งละสิ นั่นแม่มดลินดา ตามกลิ่นเรามาถึงที่นี่ได้ยังไงกัน จริงๆด้วยสินะ มีแวมไพร์ใช้ชีวิตปะปนอยู่กับพวกนักเรียนมัธยมที่นี่จริงๆด้วย แม่มดลินดา เอายังไงดี ต้องระวังมากเลยนะเนี่ย หอกวิเศษนั่น ถ้าโดนทิ่มตัดขั้วหัวใจแล้วก็ ต่อให้เป็นแวมไพร์ที่เก่งกล้าแค่ไหน ก็ไม่รอดแน่นอน ถึงกับอึ้งไปเลยงั้นเหรอที่เห็นข้า เตรียมตัวตายซะเถอะเจ้าแวมไพร์ เรื่องอะไรข้าจะอยู่ให้โง่แม่มดลินดา <laughs> จนมุมซะแล้ว เตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วหรือยังล่ะ ไม่นะ ทำยังไงดี นี่มันถึงจุดจบของข้าแล้วงั้นเหรอ
คุณคามิน ฉันมาแล้วค่ะ ฉันเป็นเวรทำความสะอาด ขอโทษที่มาช้านะคะ เอ๊ะ นั่นผู้หญิงที่เคยเจอวันนั้นนี่นา หยุดนะ ห้ามทำอะไรคุณคามิน
เธอเป็นมนุษย์นี่นา เข้ามาขวางทำไม หมอนั่นน่ะ เป็นแวมไพร์นะ
ฉันรู้ แต่คุณห้ามทำอะไรเขา
ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ ถ้าเธอไม่เข้ามาขวาง ฉันจะตัดขั้วหัวใจมันได้อยู่แล้วเชียว
ไม่ได้ ฉันไม่ยอมให้คุณทำอะไรคุณคามินหรอก คุณคามินคะ ทำใจดีๆไว้นะคะ
มนุษย์ปกป้องแวมไพร์อย่างนั้นเหรอ
คุณม่านแก้วคะ ต้องทำยังไง คุณคามินถึงจะฟื้นขึ้นมาได้ล่ะคะ
ร่างกายนายท่านน่ะบาดเจ็บจากการโดนหอกวิเศษของแม่มดลินดา นายท่านคงจะต้องหลับไปอีกเป็นร้อยปีเลยล่ะค่ะกว่าจะฟื้น
นี่เป็นโอกาสที่ฉันจะหนีกลับบ้านได้สินะคะ คุณม่านแก้ว แต่ฉันจะไม่ทำแบบนั้นหรอกค่ะ มันพอจะมีทางไหมคะ
ก็พอมีค่ะ เลือดของคุณไงคะ ถ้านายท่านได้ดื่ม บางทีนายท่านอาจจะฟื้นขึ้นมาได้
ถ้าเป็นอย่างนั้นจะมากแค่ไหน ฉันก็จะให้ค่ะ
คนของเจ้าคามินส่งเงินพวกนี้มาให้แล้วก็จริง แต่ข้าไม่ได้พอใจสักนิด สิ่งที่ข้าต้องการคือเลือดพิเศษนั่นต่างหาก
พอดีเลยขอรับนายท่าน ตอนนี้นายคามินกำลังบาดเจ็บหนัก เป็นโอกาสดีแล้วของนายท่าน
นี่เป็นข่าวดีมาก นี่จะเป็นโอกาสที่ข้าจะได้ไปชิงตัวผู้หญิงคนนั้นสินะ <laughs>
จบแล้วค่ะ อี พี ที่สาม อย่าลืมติดตาม อี พี ที่สี่ ในวันเสาร์หน้านะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กันด้วยล่ะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ